สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ แต่ก็สำคัญมากๆเลยคือเรื่องเผด็จการอำนาจนิยมค่ะ เราจะมาดูกันว่าเอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่แล้วมันทำงานยังไง โดยอิงจากบทความวิชาการที่ศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับผม
เคยรู้สึกไหมคะว่าแบบบางทีเราเห็นว่ามีการเลือกตั้งนะ แต่ทำไมบรรยากาศโดยรวมมันดูไม่ค่อยไม่เหมือนประชาธิปไตยที่เราคุ้นเคยเท่าไหร่ เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่เราจะมาลองสำรวจกันวันนี้ มาแกะกันดูค่ะว่า อะไรคือหัวใจสำคัญของระบอบแบบนี้
ครับ ถ้าว่ากันตามแก่นแท้เลยนะครับ ตามบทความเนี่ยเขาบอกว่าเผด็จการอำนาจนิยมมันคือการที่กลุ่มคนที่มีอำนาจอยู่แล้วเนี่ยเขาผูกขาดอำนาจไว้แล้วก็อาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องสิทธิเสรีภาพ หรือว่าความเท่าเทียมของคนอื่นๆ สักเท่าไหร่ และจุดสำคัญมากๆเลยก็คือ เขาพยายามกีดกัน ไม่ต้องการให้ใครมาตรวจสอบการใช้อำนาจของเขาได้ง่ายๆอะครับ
อ๋อ คือเน้นการผูกขาดแล้วก็ปิดกั้นการตรวจสอบ
ใช่ครับครับ แล้วแนวคิดนี้จริงๆ ก็มีการศึกษาอย่างเป็นระบบมาสักพักแล้วนะครับ โดยฮวนเจลินตั้งแต่ปี 1964 นู่นเลย ซึ่งไอเดียเริ่มแรกเนี่ยมันก็ได้รับอิทธิพลส่วนหนึ่งมาจากความกลัวการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ ในประวัติศาสตร์ อย่างพวกการปฏิวัติในฝรั่งเศสหรือรัสเซียอะไรแบบนั้นนะครับ ที่มันทำให้เกิดคำถามเรื่อง เอ๊ะ แล้วจะควบคุมอำนาจยังไงให้มันมีเสถียรภาพ
น่าสนใจจังค่ะ แล้วที่คุณลินซ์ศึกษาเนี่ย เขาชี้ให้เห็นลักษณะเด่นๆ ของระบอบอำนาจนิยมนี้ไว้ยังไงบ้างคะ เหมือนว่าจะมีประเด็นหลักๆ อยู่สัก 3 อย่างใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ 3 ประเด็นหลักๆ เลย ประเด็นแรกเนี่ยเขาเรียกว่าพหุนิยมแบบจำกัด หรือ limited pluralism คือลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนกับว่าเขายอมให้มีความหลากหลาย หรือมีกลุ่มการเมืองอื่น กลุ่มสังคมอื่นอยู่ได้บ้างนะ แต่ว่าทั้งหมดต้องอยู่ในขอบเขตที่ผู้มีอำนาจเขากำหนดแล้วก็ยอมรับเท่านั้น
อ๋อ
ไม่ได้เปิดกว้างเต็มที่เหมือนในประชาธิปไตย แต่ก็ไม่ได้ปิดตายแบบห้ามมีใครอื่นเลย เหมือนเผด็จการเบ็ดเสร็จครับ
เข้าใจภาพเลยค่ะ คือมีรั้วกั้นอยู่ว่าเล่นได้แค่นี้นะ อะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยครับ ใช่ครับ
แล้วประเด็นที่สองล่ะคะ
ประเด็นที่ 2 คือ เน้นควบคุมความคิดมากกว่าอุดมการณ์ครับ ภาษาอังกฤษคือ mentality over ideology อันเนี้ยหมายความว่าเขาไม่ได้มีชุดความคิด หรือเหมือนเป็นคัมภีร์อุดมการณ์ที่มันเป็นระบบชัดเจนเป๊ะๆเหมือนพวกเผด็จการเบ็ดเสร็จอย่างลัทธิคอมมิวนิสต์หรือนาซี แต่จะเน้นไปที่การสร้างบรรยากาศ หรือสร้างทัศนคติบางอย่างมากกว่าให้คนรู้สึก หรือคิดไปในแนวทางที่ผู้มีอำนาจต้องการ
อืม เหมือนเน้นคุมโทนความคิดมากกว่าจะปลูกฝังอุดมการณ์แข็งๆ อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เป็นการควบคุมความคิดทัศนคติโดยรวมมากกว่า
แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อสุดท้ายคือไม่เน้นการระดมการสนับสนุนในระยะยาวครับ หรือ lack of political mobilization คือเขาไม่ได้พยายามจะสร้างฐานมวลชนที่สนับสนุนอย่างเหนียวแน่น จริงจังแบบต่อเนื่องไปนานๆ โดยเฉพาะจากคนรุ่นใหม่ๆ หรือกลุ่มปัญญาชน ซึ่งอันนี้มันก็เชื่อมโยงกับข้อ 2 ด้วยนะครับ พอไม่มีอุดมการณ์ที่มันแข็งแรงชัดเจนเนี่ย มันก็ยากที่จะไประดมคนให้ผูกพันในระยะยาวได้ ก็เลยเน้นควบคุมสถานการณ์ปัจจุบันมากกว่า
พอฟังทั้ง 3 ข้อแล้ว มันดูเป็นลักษณะที่อยู่ตรงกลางนะคะ ไม่สุดโต่งไปทางเผด็จการเบ็ดเสร็จ แล้วก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยเต็มตัว
ใช่ครับ เป็นลักษณะก้ำกึ่ง
แล้วในชีวิตจริงล่ะคะ คนที่อยู่ภายใต้ระบอบแบบนี้เนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงคะ มันกระทบกับชีวิตประจำวันมากน้อยแค่ไหน
คือตามบทความเขาชี้ว่าเนี่ยครับ ในหลาย ๆ กรณีเนี่ยชีวิตประจำวันทั่วไป ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองโดยตรง เช่น การทำมาหากิน การเรียน การนับถือศาสนา เรื่องส่วนตัวอะไรพวกนี้ ก็อาจจะดำเนินไปได้ตามปกติ ไม่ได้รู้สึกถูกกดขี่อะไรชัดเจน
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่แน่นอนว่าสิทธิเสรีภาพบางอย่าง โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการเมือง การแสดงออก การรวมกลุ่ม การตรวจสอบรัฐ อันนี้จะถูกจำกัดแน่นอน หรือบางทีสิทธิบางอย่างมันก็อาจจะถูกจำกัดโดยปัจจัยอื่นอยู่แล้วด้วย เช่น พวกกรอบประเพณี หรือศาสนาที่เข้มงวดในสังคมนั้นๆนะครับ
เข้าใจค่ะ แล้วมันมีรูปแบบเฉพาะที่น่าสนใจที่เราอาจจะเห็นบ่อยๆ ในยุคนี้ไหมคะ
มีครับ มีรูปแบบที่น่าสนใจแล้วก็ซับซ้อนขึ้นด้วย ที่พบเห็นเยอะในปัจจุบันเลยคือสิ่งที่เรียกว่าอำนาจนิยมจากการเลือกตั้ง หรือ electoral authoritarianism
อำนาจนิยมจากการเลือกตั้ง ชื่อมันดูย้อนแย้งนะคะ
ใช่ครับ มันย้อนแย้งเพราะว่ามันใช้การเลือกตั้งเนี่ยแหละครับ เป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรม หรือเป็นเหมือนเปลือกนอก คือมีการจัดเลือกตั้งจริง แต่ว่ากระบวนการต่างๆ ทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้งเนี่ย มันไม่ได้เสรีไม่ได้เป็นธรรมจริง อำนาจจริง ๆ มันก็ยังอยู่ที่กลุ่มเดิม แล้วก็มีกลไกที่ทำให้ตรวจสอบถ่วงดุลได้ยาก เช่น การควบคุมสื่ออย่างหนัก การใช้ทรัพยากรของรัฐเอาเปรียบคู่แข่ง หรือแม้กระทั่งการออกแบบกฎกติกาให้ตัวเองได้เปรียบ
โห นี่น่ากลัวเหมือนกันนะคะ เพราะมันทำให้ภาพมันเบลอๆไปหมดเลยว่า ตกลงนี่มันคือประชาธิปไตยหรือเปล่า
ใช่เลยครับ นี่คือความท้าทายสำคัญเลยในยุคนี้ คือการมีแค่การเลือกตั้งเฉยๆเนี่ย มันอาจจะยังไม่ใช่ตัวชี้วัดประชาธิปไตยเสมอไป เส้นแบ่งจริง ๆ มันอยู่ที่คุณภาพของการเลือกตั้งนั้นๆต่างหาก ว่ามันเสรีไหม เป็นธรรมไหม โปร่งใสตรวจสอบได้จริงหรือเปล่า และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ มีสถาบันหรือกลไกอื่น ๆ ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจฝ่ายบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงไหม เช่นศาลที่เป็นอิสระจริง ๆ สื่อที่เสรี หรือหลักนิติธรรมที่มันศักดิ์สิทธิ์บังคับใช้ได้จริงครับ
แสดงว่าไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนจะดูซับซ้อนขึ้นยังไงก็ตามเนี่ย หัวใจหลักของปัญหาก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมๆ
ถูกต้องครับ สรุปปัญหาใจกลางของระบอบอำนาจนิยม ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม มันมีอยู่2อย่างหลักๆ คือ 1. การผูกขาดอำนาจโดยที่ไม่ค่อยแคร์เรื่องสิทธิเสรีภาพ หรือความเสมอภาคของคนอื่น และ 2. คือการกีดกัน ปิดกั้น ไม่ให้มีการตรวจสอบการใช้อำนาจนั้นๆ ได้อย่างมีความหมาย บทความยังชี้ด้วยนะครับว่าอำนาจนิยมแบบนี้มันอาจจะไม่ได้มาจากผู้นำคนเดียวเสมอไป แต่อาจจะฝังตัวอยู่ในสถาบันใหญ่ ๆ ก็ได้ เช่น กองทัพพรรคการเมืองพรรคเดียว หรือแม้แต่ระบบราชการที่ใหญ่โตและมีอำนาจมากครับ
ค่ะ พอจะเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ ถ้าให้สรุปสั้นๆ อีกทีก็คือเผด็จการอำนาจนิยมเนี่ยเป็นระบอบที่ผู้มีอำนาจเขากุมอำนาจไว้ ไม่ค่อยเปิดให้ตรวจสอบ แล้วก็ไม่ได้เคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าบางทีหน้าฉากมันอาจจะดูเหมือนมีกลไกประชาธิปไตยอยู่บ้าง อย่างเช่นการเลือกตั้งก็ตาม
ใช่ครับ สรุปได้แบบนั้นเลยครับ และในยุคสมัยนี้ที่ข้อมูลข่าวสารมันเยอะแยะไปหมด รูปแบบการเมืองก็ดูจะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ การที่เราเข้าใจลักษณะแก่นแท้ของอำนาจนิยม แบบที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมันอาจจะช่วยให้เรามองทะลุเปลือกนอกที่เห็น แล้วก็สามารถตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราได้ดีขึ้นหรือเปล่าคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อก็คือ บางทีการแยกแยะระหว่างรูปแบบที่เห็นภายนอก กับเนื้อแท้ของการใช้อำนาจจริง ๆ เนี่ย อาจจะเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับพวกเราในการใช้ชีวิตอยู่ในโลกยุคปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับ